รักเธอ
ผวา
รักจริงเพียงเจ้า
อยากเอาเข้า
อยากเอาเข้าเป็นภรรยา
ทำไม
ไหม
ไม่มา ก่อนหน้าเมียพี่จะเออ
อายุน้องอยู่ในไรเพียงยี่สิบสี่ ส่วนตัวพี่นั้น สี่สิบสอง รักจริงหวังแต่ง
ได้
แก้มแดงได้เป็นรอง ขอจับขอจอง
ขอบคุณ
ตัวน้อง จะได้ไหม
ตอนนี้หนูอยู่ลำปางแต่ไม่รู้ว่าลงพื้นที่อำเภออะไร
เป็นบุญหรือกรรมนุน
เดี๋ยวรอพี่เขาแจ้ง
นำให้เธอ
ไม่กล้า
ไอพี่คอยเพ้อรักเธอมันคนละเพลงกันแล้วเนี่ย มันมารวมกันได้ไง
เหนื่อย
เหนื่อยกับงาน
เหนื่อยเอง
มีเพลงไหมพี่
ฮะ
มีเพลงไหม
เศร้าเศร้าเศร้า เดี๋ยวก็ให้ปล่อยแล้ว
สามชาสามชาสามชาอุ้ยน้ำตาไหล
เสียงตะโพน
เสียง ตะโพนปะทิงเทงขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานประรำพิธี
เอางี้ผมผมผมเป็นผมเป็นเอเขย่าให้ไหม
จะลดลงพื้น
ต้องให้ต้องให้ต้องต้องให้พี่ประกาศ
อันนี้เสียงอะไร อังกะลุงใช่ไหม
ระแม่
อังกะลุง
ว่า ฝนก็ไม่ตก
ก็โต เอาลงเนี่ยพัมพัม มันตั้น
เคยเจอโตโน่ไหม
ลักเกอร์ ฮะ
เคยเล่นกันไหมกับโตโน่
ไม่เคย
โตโน่มันเขาไทยขอนแก่นใช่ไหม
ใช่ คิดถึงอีน้องคนงาม สาวสารคามนครศรีธรรมราช
สารคามมันก็
รักเธอมันผ่านไงรักเธออย่างแรงอยากจีบแก้มแดงพี่แรงฉับ
ครับ
เธอเศร้าใดพี่แรงไม่ฉับ
ทับทับ
ได้รักเธอรักเธอ
ตับตับตับ
ที่คนสุรินทร์
ทับปรา
ลงรักยุพินบ้านดอน
สุรา
ใหญ่พี่จะมาหลอกหลอน
รัดรัด
สาวบ้านดอนหนุ่มราชธานี
โอ้
เมียนปรึมันประ
เมียนปรึมันประ ประเจริญ
อะไรหม้อหม้อลงรักสาวหม้อแกงร้องไงนะ
อะไรนะ
ลงรักสาวหม้อแกง
ร้องไม่เป็น
<laughs>